พี่หน่อย
สวัสดีครับก้องธรณี บ.รุ่งโรจน์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สันติอุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบลที่เดิมใครเป็นผู้บังซ้อมมั่ง
ครับ ก็มีพี่ดอกไม้ป่าแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในค่าย
กระโบในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอขุนศึกนะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกัน
วันนี้มาเจอขุนศึกวางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆตามเกม
ตาม มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
สายเพชรครับ
เปมั่งวันนั้น
ชนะน็อกมา
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
113
113นี้ต่อย115เลยเหรอ
ครับ
ปล่อยขึ้นไปเหรอ
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยัง
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกิน
ประมาณ
จุด 3 จุด 4
ก็ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
67 ครั้ง
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนมวยชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
ขอโชคดีขอบคุณมากครับ